เอ่อสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Anime Fighter Simulator อีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการแอบอยู่นะครับ <laughs> เข้ามาแล้ว อ๋อมันพิมพ์ไม่ได้อ่ะไม่เข้าใจเลย เนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้อ่ะโอเค ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมบินอยู่หรือเปล่าลงก่อนเออเดี๋ยวเห็นเออโอเคโอเค ไม่มีใครเห็นนะครับเพราะเราแอบอยู่ครับ แอบอยู่ <laughs> เอ้าพิมพ์ไม่ได้ครับทุกคน <laughs> เออเลยทุกคนนี่คือบ้านผมนะฮะผมได้ทำการนะครับแอบนะครับ <laughs> ไม่มีใครเห็นเรา เรานี่มันแอบเก่งจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเขาไปช่วย เแอบแอบ เฮ้ยพิมพ์ไม่ได้ว่ะ หัวเราะ เอ๊ะพิมพ์ไม่ได้อ่ะเออ ได้ละ หลังจากคลิปนี้ลงไปนะทุกคนคงรู้แน่นอนเลยนะครับว่าผมแอบอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวดิอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อนู่นนู่นนู่น ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะแอบอยู่ตรงนั้นป่ะ <laughs> ไปยืนทำอะไรตรงนั้นวะน่ะใช่ป่ะ <laughs> ดูอยู่บนหลังคาบ้านแล้ว นั่นน่ะทำอะไรน่ะเห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ <laughs> โอ้ ผมเห็นนะครับทุกคนทุกคนครับดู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 เขาดูเขายืนอยู่บนหลังคาบ้านแล้ว <laughs> ไม่มีใครรู้บอกเลย ถ้าไม่ลงคลิปนี้ไม่มีใครรู้หรอกเชื่อผมไหม <coughs> แต่ผมจะแกล้งเขานะครับแบบว่า ให้มอนออกมานะเขาคงคิดว่าผมต้องออกมาแต่ผมจะไม่ออกนะครับทุกคนผมจะแอบไว้ แอบสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน <laughs> ทำอะไรอยู่หลังนั้นเนอะเห็นนะครับ <laughs> ไหนครับไหนครับเอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วนี่เข้ามาแล้วคนหนึ่งนี่เข้ามาแล้วนี่ เข้ามาแล้ววิ่งหา <laughs> เออเราจะทำการแอบนะครับแล้วก็ไอ้กดตีนไปนะครับ ยังยังไม่ออกมาอีกยังไม่ออกมาอีก เลือดสี่สิบอ่ะโอ้โห เอ้า เฮ้ยลงไม่ทัน เออเข้าไม่ทัน <laughs> แย่จัง มาแล้ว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  <coughs> โอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยอย่ากระตุกเลย อ่าครับทีนี้เราก็จะทำการนะครับ เอาตัวของเรานะครับ ออกจากตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่เดี๋ยวดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้าง อุ้ยอุ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการเกินอ่าเราก็จะซูมออกนะครับ นี่ไม่เห็นเนียน เนียน บอกเลย เราจะส่ง monster ไปนะครับ ไม่เห็น เนียน เนียนสุดๆ ไม่เห็นหรอกดูออก โอ้ยหัวเราะจนท้องแข็งเลยทุกคน หัวเราะจนท้องแข็งเลยทุกคน นี่นี่นี่เออทำมาเป็นเนียน เนียนเขาโคตรเนียนอ่ะใครอ่ะอย่างเนียนเลย อย่างชอบเออ อะไรกันครับเนี่ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหชัดเลย ปิดเอฟเฟกต์ก่อน โอ้ <laughs> อย่างชอบเลย โอ้ ทำจนท้องแข็งเลย <laughs> อะไรกันครับทุกคน <coughs> ผมก็แค่แอบเองอะครับทุกคนอืมจริงๆแล้วอะผมก็แอบอยู่นะอืม ไม่มีใครรู้ <laughs> อย่างชอบเลย เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เออ <laughs> เป็นการโลเลที่เฮฮาปาร์ตี้มากเลยนะครับ อ่าแล้วครับแล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หินเท่าไหร่นะครับทุกคนมาดูกันนะครับ <laughs> มา ห้าไป เอ้ยห้าอีกแล้ว <laughs> ลงคลิปทีไรเองห้าทุกที เอ้ย ปิดเพลงก่อน เสียงเพลงแม่งดัง <laughs> เอาแบนอีกอ่าครับ โอ้ยเผลอมือลั่นไปดูหินโดเอ้ย โอเค <coughs> โอเคครับทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เออ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะสนุกไปกับผมไหมนะ การที่ผมเนี่ยชอบแอบนะครับ เอ๊ะจ๊ะเอ๋มีใครเห็นแล้วไหม นี่ครับ นี่คือ <coughs> ต้องมาส่งคลิปด้วยตัวนี้เลยครับ <coughs> นี่ <laughs> หันหน้าคุยกันหน่อย เอ๊ะว่าไงอ่ะ นี่ลูฟี่ นี่นายยังไม่เลิกเครียดอีกเหรอ นี่นายเครียดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ นายเครียดเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> โอ้พอพอ <coughs> โอเคครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้นะครับ ยา ตูม บาย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เย้ย